สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เนาะสบายดีเบิร์ดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พ่อๆกับซ่องบ่าวไซคือเก่าพี่น้องสบายดีตอนค่ำพี่น้องตอนนี้ บ่าวไซมาดอนพี่น้อง มาเฮ็ดหยังต้องไปเบิ่งไปลุ้นเนาะพี่น้องเฮามา หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องวันนี้นะหลังจากที่เฮาบ่ได้มาดอนแล้วมาหาใส่กับหรือว่าใส่บ่วงเนาะดักหนูพี่น้อง ตอนนี้ประมาณสี่โมงพี่น้องปะโถแดดเปรี้ยงเปรี้ยงตอนนี้กำลังสิฮอดดอนพี่น้องอยู่กลางแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเขาเจ้ามาแต่ดอนพี่น้องท่าเรืออยู่เห็นบ่พี่น้อง มาดอนมาเอามันเนาะ เครื่องปลูกของผัง หรือว่ามาบางคนก็มาทางไร่บ่ เห็นบ่พี่น้อง น้ำก็ลงแห้งขนาดป๊อแปนเบิดแล้วสิไปจั่งใดนะ อืมเกี่ยวหญ้าอยู่พี่น้องนี่นะ เกี่ยวหญ้ามื้อให้งัวเนาะสำบายอยู่ดอกหญ้านี่นี่บ่ได้ปลูกเด้หญ้าอยู่ดอนไผสิปลูกอะก้อย ธรรมชาติวิวพื้นที่แบบสวยงาม โอ้นกนกอื้อโธ่นกหลายอีหลี หาด ใหญ่ขนาดใดนี่นะพี่น้อง แต่ว่าเฮานี่เฮาสิไปจอดไสเรือนี่ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าหาหม้องจอดเรือก่อนพี่น้อง หาหม้องเอาเรือไว้ก่อนว่าเฮาสิเริ่มต้นหม้องใด แต่ว่าแถวนี้แหละแถวดอนเฮานี่แหละ บ่ไกลดอก น้ำลงหลายอีหลีเนาะ คนมาหาตึกแฮหลายขนาดพี่น้อง แล้วก็เรือประมาณสองลำอยู่ทางหลังบ่าวไซน่ะก็เต็มอยู่แต่ว่าตอนเฮาจูงเรือเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เรือมันคา ค่ำแล้วนี่ก็จนสิฮอดห้าโมงแล้ว จนสิฮอดห้าโมงแล้วสี่โมงกว่าๆแล้วเนาะจักสิได้ใส่เบิดหรือบ่กลับก็ได้ สิใส่มองนำอีก ใส่มองไว้มื้อเช้ามายามพอได้ลุ้น มากันสองคนพี่น้องมากันสองคน มื้อนี้ทีมงานบ่ครบสองคน ฮอดแล้วจอดก่อนบัดนี้โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นอีก หลังแรกอันนี้นะพี่น้อง แต่ว่าป้าดยังคือห่อนกระดอกกระเดียเนี่ย หลังแรกแหกมาน อันนี้เขาเจ้ามาหาตึกแฮพี่น้อง หาอยู่หากิน ตอนค่ำๆแบบนี้บรรยากาศมันดีอยู่ดอก สามสี่ลำเฮือ ดาแฮแล้ว เฮ็ด โอ้แจ๋ว ตึกห้าวหรอ เฮ็ดโอ้มานบ่มานบ่ บ่ได้ยินดอก พี่น้อง ขึ้นมากลางดอนแล้วพี่น้องแต่ว่า หมู่เขาขึ้นมาก่อนพี่น้อง ตอนนี้เขา เอิ้นหาหมู่ก็บ่ได้ยิน จัก ไปทางใดบาดนี้อะโกย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้นะ ดอนนี้บ่แม่นมันหอมบ่กว้างๆหนึ่ง อือ อีหยัง เฮามัดเรือนี่เฮาผูกเรือไว้ก่อนเฮาผูกเรือไว้เนาะหมู่ขึ้นมาก่อน เอิ้นหาจั่งใดก็บ่ตอบกลับ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้พี่น้อง เฮารอท่าดีบ่ คันว่าสินำก็ บ่จักทางนำ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง อะโกยเลยแล้ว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  นี่นะพี่น้อง สินำแนวใดอันนี้นะ กว้างมหากว้างดอนนะ อันนี้ก็เฮานำขึ้นมาไกลเติบแล้วเนี่ย เอิ้นจั่งใดก็บ่ตอบรับ เบิ่งแหน่เบิ่งต้นไม้ก็ ป๊าต้นบักหุ่ง อืมพี่น้อง ดกขนาด เต็มเต็มสมบูรณ์เนาะ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ตายแล้ว เพื่อนไปทางใดไปไสทางใด ขึ้นมาก่อนเฮาเนาะเฮาก็ว่าสิก็เดี๋ยวว่าสิท่าเฮา บอกว่ามัดเฮือเด้อเฮาขึ้นก่อนเพราะว่า มันแล้วเพราะว่า ขึ้นมาเพราะว่าเห็นป๊าดอันนี้ก็คือดอนบ่นี่เนาะต้นกล้วย บดขึ้นมานี่มันบ่เห็นนี่ห้ายมันก็ จักจังใดแล้วบาดนี้นะ โอ้นำไปเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เมื่อกี้ขึ้นมาเส้นนี้ <coughs> บาดนี้ก็สินำลงไปทางเรือ โอ้ยแล้วการ บางแน่พี่น้องมาหุง สุก เอาซะบ่บ่เอาดอก อืม แต่ว่าคันเอาก็ได้อยู่ดอกมันแม่นของเฮาก็ขอเพิ่น เพราะมันหลายอ๋อต้นงิ้ว อืมตอนนี้ ระยะนี้ ก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียว มันก็ว้าเหว่แหน่จักหน้อย โอ้ย แล้วการสิได้นั่งท่าบาดนี้นะ เพราะว่า นำบ่ทันเลยเด้ อืม โอ้ย อ๋อพี่น้อง ก <coughs> ล้วยด่างกล้วยด่าง อันนี้นะมันบ่แม่นว่ากล้วยด่างดอกอันนี้นะ ไผ่ใหม่ โอ้โก สงสัยจูดบ่หรือเนี่ยใดนี่นะ ให้มันกล้วยด่างนะห้อย มันก็จวดแล้วนี่นะ โอ้ แต่ว่าคันคือแบบนี้มันก็จวดคือว่านั่นแหละ ขออนุญาต ขออนุญาตพี่น้องแป๊บหนึ่ง คือดอกฝ้ายสุดยอดเลย สุดยอดก็คือ ใบไผ่ใบไผ่ก็ยังบ่สุดยอดอีกโอ้เฮาเราขึ้นไปทางผู้ จนฮอดผู้ คือว่าเสียงตอบทางนั้นโอ้แล้วก็อยู่พี่ ปาดพี่น้องจนมืดเนาะ ยังบ่แล้วพี่น้องใส่กับหรือว่าใส่บ่วง น่าสิบ่เบิดดอกพี่น้องเพราะว่ามันมืดแล้วเฮาสิใส่อัน เฮาสิลงคายนำลงมองนำ หมักหุงสุกพี่น้อง ตอนนี้ถาหมู่ก่อน ให้หมู่ไปใส่เฮาเฮือมาถาหมู่ พันบรรยากาศปัง กลางดอนพี่น้อง อืมโธ่ทิวทัศน์นกฮ้องแบบ มันกำลังเข้าอันที่นอนเนาะหาบ่อนอยู่บ่อนนอน ซิวโมบรรยากาศดีเด้พี่น้อง อืมโธ่ทิวทัศน์พี่น้องทิวทัศน์ ท้องฟ้ามันโอ้ย สุดๆเลยแบบอืมโธ่ โอเคพี่น้องเดี๋ยว ติดตามมาอีก ป้าดนกพี่น้อง ปู หาบ่อนนอน ป้าโธ่ เป็นหมู่ป้าโธ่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  ภารกิจในการเฮาใส่ดักหนูเนาะใส่กับเรือใส่บ่วงตอนนี้เฮามา ลงคายบ่เรือลงมองก่อนพี่น้องเพราะได้ยามมื้อเช้านะฮะ ลายทางป้าตอนนี้พี่น้อง บรรยากาศ วิวดีขนาดแต่ว่าให้หมู่ลงก็ได้ดอกพอ เฮาบ่ได้แก่ได้คันเฮาลากจะห้อย เฮาไปอันกันสอง ค่ำแล้วนี่ก็พี่น้องตะเวนก็ ตกดินแล้ว ทางนั้นก็จะเป็นอันนะบ้านบ้านโคกสานทาพี่น้อง อืมโธ่ จวดจั่วแล้วนะนี่นะ <coughs> มาได้ไปน้ำได้บะโลดนี่ เอาที่ย่างเบิ่งท่านนี่ ป๊าดมองยาวเติบได้นี่เด้อ แก่บ่ หรือกลางไว้ <coughs> เป้าหมายของเราก็คือสิกลางไว้ เพราะได้ยามมื้ออื่นเช้า
แม้แต่กลางก็ยังขาดครอบครัว
ฮะ
กลางก็ยังหาดได้ไปแก้
<laughs> กระดอ พลอยหมดแล้ว กลางก็ขาดหมดแล้ว มันไปแก้นี่ห้อย พอแห้ง วาซานอาก้อย แบบนี้ป่าเขามันก็สิบ่อยู่แล้ว โอ้ <coughs> ปลาน้อยเฮ้ย หน้าบ้อนอยู่ <coughs> นำพี่น้องนำ เอากันไล่ปลาออกไปเนาะ <coughs> เธอมันถือเด้เขาได้ไปปิ้ง โอ้คันว่ารถโทรศัพท์ตกมือนี่ก็ห้อย เรียบร้อยแล้วแหละ หลุดมือนี่ถือว่าจบแล้วแหละนี่นะ โอ้น้ำขึ้นเลิกแท้ว่าบัดนี้ บ่ได้ดอก อำลาพาจากปิดคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ป้าโทบรรยากาศ ปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ รุ่นมื้ออื่นพี่น้องคันเฮาสิได้มากันคือว่าเฮามีอันเวียกนั่นแล้วก็ แล้วก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมส่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี